สบายดีพี่น้องว่าสุขทุกคนมาส่องสบอนนะจ๊ะเด้อมื้อนี้ส่องสาวลาวพาแซ่บสมารีวิวจ้ะ สั่งสาวลาวสั่งกระทะนะจ๊ะเนาะสั่งกระทะ กระทะหินหรืออะไรนี่แหละจ้ะ สองใบ299 บาทนะคะเนาะ มาเปิดเบิ่งกันเลยนะจ๊ะเนาะว่าอะไรใหญ่ห่างจ้าเปิดเบิ่งกันเลยจ้ะ ว่ามันจะหน้าตาเป็นแบบไหนนะคะ กระทะโอ้โห กระทะมีน็อตด้วยนะเนี่ย กระทะอะไรวะเนี่ย แป๊บหนึ่งนะคะ เพื่อว่าก็อันนี้ออกก่อน มันต้องกันเลยนะจ๊ะเนาะใส่ตะไคร้ตัดกันจ้ะ เลยจ้าสองฝั่งเลยจ้ะ ห่อมาอย่างดีเลยจ้ะพี่น้องจ้า ห่อมาอย่างดีเลยจ้า แป๊บหนึ่งนะคะ มันต้องกัดเลยนะจ๊ะเนาะ มืดบ่จ้ะ มืดไหมคะมืดไหมคะมาท่านนี้ดีกว่าแล้วจ้ะเนาะ มันจะมืดแน่จ้ะแน่นอน นี่ไงจ้า นี่ไงแพ็คมาอย่างดีจริงๆหนึ่งแถมหนึ่งมีใหญ่กับเล็กเล็กกับใหญ่26ไซส์26นะคะ ไซส์26หนึ่งแถมหนึ่งเพื่อว่าประกอบให้เบิ้งนะจ๊ะเด้อ แต่แท้ๆนี่ไงเดี๋ยวประกอบให้ดูนะคะแต่แท้ๆนี่ไงคะ อันใหญ่กับอันเล็กอัน นี้ก็เท่ากันนะ เพื่อประกอบให้เบิ้งจับแป๊บนึงนะคะ ประกอบให้ดูนะคะ นี่อย่างนี้เลยค่ะเอา อันนี้ตะเลดเอาใหม่อันนี้ดีกว่า เอาอันนี้ วันเอาอันนั้นมาให้แม่นะก็บอกว่านี่ได้แล้ว แป๊บหนึ่งนะคะเดี๋ยวแพ่ว่าประกอบกันด้วยจ้ะแป๊บหนึ่งจ้า แต่พี่น้องจ้าประกอบไปเอาจ้ะนี่ ที่ดินจ้ะนี่ เป็นกระทะหินนะพี่น้องด้วยกระทะหินจ้ะ กระทะหินนะคะนี่สองอันสองใบนะคะ กระทะหินนะคะ เป็นกระทะหินนะคะนี่ สองใบนะคะในราคา299 บาทรวมส่งเบ็ดเสร็จเรียบร้อยจ้ะส่งฟรีนะคะ ก็รวมส่งแล้วเนาะแต่คนเม็ดเสร็จมาแล้วจ้ะไปรษณีย์มาส่งเมื่อกี้เนี่ยพี่ว่าก็เลยรีวิวเลยนะตอนนะ จ้ะพี่น้องจ้าคลิปนี้กับผมยังได้เด้อพี่น้องเด้อแค่มารีวิวหม้อกระทะให้พี่น้องเบิ่งนะจ้ะเนาะ กระทะหินนะคะ มารีวิวพี่น้องเบิ่งจ้ะ คลิปนี้ขอจบไปเพียงเท่านี้นะคะฝากพี่น้องกดไลค์กดแชร์กดติดตามกดกระดิ่งจ้ะเพื่อจะบ่พลาดการแจ้งเตือนคลิปมาสาระกินพี่ว่านะเนาะพี่น้องที่เขาเบิ่งคลิปพี่ว่าเขาบอกคงจะเรื่องเก่านาจ้ะ จะเจ็บอย่าไข่มือใส่ได้เลยพี่น้องเด้อบ๊ายบายจุ๊บๆนะคะ ฝากคลิปฝากไอ้ซ่องสาวลาวพาแซ่บเด้อพี่น้องเด้อเพื่อเป็นบกใจพี่น้องจ้ะ ก็เขามาติดตามพี่ว่านะจ๊ะเขามาเดี๋ยวกะเดี๋ยวไปถามพี่ว่าถาสาวลาวเลยจ้ะสาวลาวกลับไปหานะคะบ๊ายบายจุ๊บๆจ้า